ศึกชิงจ้าวอาเซียนระอุ บุรีรัมย์บุกแบ่งแต้มสุดมันจากกงอันฮานอย ก่อนกลับมาตัดสินแชมป์ที่ไทย ยิงกันสนั่น กงอันฮานอยเปิดบ้านเจ้าบุรีรัมย์ สองถึงสอง ก่อนตัดสินแชมป์ช้อปปี้คัพที่แดนไทย วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หกสิบแปด ศึกฟุตบอลอาเซียนคลับแชมเปี้ยนชิพช้อปปี้คัพสัญลักษณ์เครื่องหมายการค้า สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า รอบชิงชนะเลิศนัดแรกกงอันฮานอย เอฟ ซี ทีมดังจากเวียดนามเปิดบ้านเสมอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจากไทยลีกไปอย่างสุดมัน สองถึงสอง ทำให้โอกาสคว้าแชมป์ยังเปิดกว้างก่อนจะตัดสินกันในนัดที่สองที่สนามช้างอารีนาวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ เกมนี้ถือเป็นการรีแมตช์ระหว่างสองทีมที่เคยพบกันมาแล้วในรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งครั้งนั้นเป็นฝั่งเจ้าถิ่นที่เฉือนชนะไป สองถึงหนึ่ง และยังคงยึดแท็กติกเดินหน้าบุกเต็มสูบภายใต้การคุมทีมของมาโนโพลกิงอดีตกุนซือทีมชาติไทย นาทีที่ สิบแปด แฟนเจ้าถิ่นได้เฮก่อนเมื่อวิตโรซาหลุดขึ้นทางขวาแล้วไหลบอลให้ลีโออาตูยิงจ่อจอไม่พลาดกงอันฮานอยออกนำ หนึ่งถึงศูนย์ แต่เพียง สิบ นาทีให้หลัง ปราสาทสายฟ้าก็ทวงคืนทันควันจากลูกเตะมุมของปีเตอร์ซูนที่เปิดให้เคอร์ติสกูดขึ้นโขกเต็มหัวบอลเสียบเสาแรกตรงตาข่ายตีเสมอเป็น หนึ่งถึงหนึ่ง นาทีที่ สามสิบห้า แฟนเจ้าบ้านได้เฮอีกครั้งจากจังหวะบอลชุลมุนในกรอบเขตโทษก่อนที่อลันกราฟิเตจะหมุนตัวยิงด้วยซ้ายส่งบอลเสียบเสาเข้าไปให้กงอันฮานอยนำ สองถึงหนึ่ง ก่อนจบครึ่งแรก ครึ่งหลังบุรีรัมย์ปรับเกมเดินหน้าลุยเต็มสูบหวังตีเสมอให้ได้ขณะที่เจ้าถิ่นเน้นรัดกุมรอสวนกลับแบบมีลุ้นจนกระทั่งนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ความพยายามของทีมเยือนก็เป็นผลสุภชัยใจเด็ดกระชากบอลขึ้นเกมทางซ้ายจ่ายให้ปีเตอร์ซูนแทงต่อถึงกิวเยเมบิโซลี่ยิงไกลเต็มข้อบอลติดเซฟแต่ไม่ขาดก่อนที่ซูนจะตามซ้ำด้วยการโหม่งเข้าไปไม่เหลือเลยตีเสมอ สองถึงสอง จนได้ ช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมเปิดเกมแลกกันสุดมันแต่ไม่มีประตูเพิ่มจบเกมแบ่งแต้มสุดมันในยกแรก สองถึงสอง ก่อนที่นัดที่สองจะกลับมาเตะที่สนามช้างอารีนารังเหย้าของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ซึ่งจะตัดสินว่าใครจะคว้าแชมป์อาเซียนไปครอง